นะครับเดี๋ยวสาธิต ใส่สวิตช์ ออฟรันนะครับ จี เอ็น จี อาร์ แบบไม่ต้องเปลี่ยนรีเลย์ เราจะสาธิตให้ดูครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดเองนะครับ แกะ ประกับออกมาครับ คลายน็อตประกับออกมา
น็อตมีกี่ตัวช่าง
น็อตมีสองตัวครับ
สองตัวครับ
คลายน็อตประกับออก
อันนี้ถ้าเราใส่ก็ไม่ต้องแปลงอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องแปลงครับเราใส่ เราแปลงในสวิตช์ไปแล้วครับ เราแปลงในสวิตช์ไปแล้ว นี่ครับ
อ่ะออสครับ นะ
ก็ถอดออกมาเลยนะครับ
ก่อนแก้มีนะ ครับเอาอย่าง
ถอดได้ยัง
นี่นะ
นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้เรามาดู สายกันนะครับสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ก็จะมีอยู่ สามเส้น สามเส้นนะครับแล้วผมก็จะแกะผ่าแกะให้ดู ผ่ารถผมเลย นะครับตัดสายรัด ของผมได้ทำไปแล้ว สายก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวผ่าให้ดูนะครับ งานง่ายๆ แต่ถ้าไปซื้อสวิตช์มาใส่เองมันจะไม่ได้นะครับมันจะย้อนครับ แต่ถ้าซื้อสวิตช์ที่ผมทำให้แล้วได้เลยไม่ต้อง แปลงโน่นนี่ให้มันเยอะ เนี่ยนะครับ สายก็จะ ยุ่งยากหน่อยเพราะผมทำมาแล้ว สาย จี เอ็น จี อาร์ ก็จะสีก็จะประมาณนี้นะครับ
ไอ้สีที่เราต้องใช้นี่สีอะไรช่าง
สีที่เราใช้ เดี๋ยวผมจะคลายตัวนี้ออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ผมขายตัวนี้ออกมาให้ดู ขายตัวล็อกออกมาให้ดูครับ
อันนี้รถช่างก็ได้ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันลื้อลื้อให้ดู
ใช่ครับ คือให้ดูครับผมเก็บผมเก็บไม่สวยครับแต่ว่า
การติดตั้ง
ผมรีบเก็บเพราะรีวิวหลายหลายรอบหลายรอบนี้จะเอาให้มันชัดเจนนะครับ สายแล้วก็จะดูตรงนี้ครับ สายที่มันมา ก็จะมีอยู่สามเส้น
ไอ้สีเขียวๆนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ สีเขียวนี่มันเป็นเส้นของแต่ครับแต่จะเปิดให้ดูครับ เนี่ยนะครับ เปิดให้ดูสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยครับ ของไฟเลี้ยว
อ๋อเราเปิดออกมาก็จะเจอสามเส้น
สีส้ม สีเทา สีฟ้านะครับสามเส้นจำไว้เลยนะครับ ตรงกลางนี่คือ ไฟกุญแจนะครับส่วนฝั่งนี้สีส้ม ไฟเลี้ยวขวาฝั่งนี้สีฟ้า ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ
ซ้ายครับ
เราก็มาดูตรงนี้ เนี่ยสีมันจะตรงกันเป๊ะเลย ให้เอาสายเส้นใหญ่นะครับ ต่อเข้ากับ ไฟกุญแจนะครับ
สาย เส้นใหญ่จากสวิตช์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากสวิตช์นะครับที่ทำไปให้นะครับต่อเข้ากับกุญแจครับ
จาก ไอ้สวิตช์ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับต่อเข้ากับไฟที่มันมาให้นะครับตรงกลางเนี่ยครับ
เข้ากับสีเทานะครับ
สีเทาสีเทานี้นะครับ แล้วก็สองเส้นที่เหลือ ต่อเข้าสีส้มกับสีฟ้าซึ่งตัวไหนต่อเข้าก็ได้นะครับแต่ให้แยกกันอย่างนี้ ต่อเข้าตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็พันเก็บ พันเก็บให้เรียบร้อย พันเก็บให้เรียบร้อยนะครับก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ผมจะพันเก็บ
ก็อย่างนี้ที่ช่างได้เก็บไว้แล้วนะครับก็ สายเส้นใหญ่นะครับสายสีเขียวเข้ากับสีเทานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้สองเส้นสีเขียวเล็กๆเนี่ยครับ ก็จะเข้ากับสีฟ้ากับสีส้มเนี่ยครับ
ใช่ครับ
เส้นไหนก็ได้นะครับ
เส้นไหนก็ได้นะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเก็บ พัน พันให้มันสวยๆนะครับ เนี่ยครับ พันไปเลยครับปล่อยไปเลยอย่าไปฝืนมันครับ น้ำไม่เข้าอยู่แล้วครับถ้าเราพันดี
อย่าไปกลัวเปลืองครับค่าเดฟอะ
เนี่ยครับ สักสองรอบ ไปแล้วก็กลับ เนี่ยครับ พอแล้วมาเราไม่ใส่สวิตช์คืนครับ สวิตช์นี้ใส่เข้าไปเลยครับมันจะตรงล็อกมันอยู่แล้วนะครับสวิตช์ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดรูน็อตตรงที่เดิมหมดครับ เนี่ยครับกดลงไปจะอยู่อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับแป๊ก เราก็ขันน็อต เข้าไป
ก็ไม่ยากนะครับ
ครับง่ายง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวครับ
ไม่ยากอย่างที่ที่คิดครับ
ไม่มีอะไรยากเลย ตัวนี้ก็สายล็อกนะครับ ตัวล็อกมันนะครับ
ตัวล็อกสาย
เนี่ยครับ ด้านนี้กดไว้ จะเป็นน็อตยาวครับฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นน็อตยาวหน่อย นะครับขันไว้เหมือนเดิม ง่ายมากครับ พอเราขันเสร็จแล้วเราก็เช็คดูครับ กดได้ไหม พอเราเสร็จแล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาดู เปิดกุญแจดูกันครับ อันนี้ผมได้ต่อไปแล้ว เปิดกุญแจดูกัน อ่าอันดับแรกเราเช็คไฟเลี้ยวของเราก่อน เนี่ยครับ ไฟเลี้ยวติดเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวาติดเหมือนเดิมครับ ก็เปิดตัวนี้ดู เนี่ยครับ ใช้ได้ ง่ายครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ใช้ได้
กับการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจไงเดี๋ยวโทร โทรเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนประกับก่อนนะครับ เปลี่ยนประกับก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้นะครับถ้าเราเอาไปใส่เลยสวิตช์สวิตช์เก่าที่เราไม่ได้ถอดเนี่ยมันก็จะใหญ่เกิน แล้วตัวนี้มันก็จะมาชนนะครับถ้าเราใส่ปั๊ม เปลี่ยนประกับดีกว่าเปลี่ยนก่อนนะครับถึงจะใส่สวิตช์ตัวนี้ได้ครับโอเคครับ สวัสดีครับ